นี่มาเปิดสูตร ท่อทรงยศนะครับห้อง NHK นะครับหนุ่มหันขาเอ้ย ไปดูกันเลย ส่วนหัวได้แล้วนะครับ เราตัดส่วนท้าย เป็นที่เรียบร้อยนะครับ หัวบนแล้วก็ตรงกลาง เราต้องแงะครับ
ต้องมีอีกอันหนึ่งก่อน แก้วล้วนๆเลยเหี้ย
ไอ้แก้วไม้หมดแล้วครับ นี่ครับ ทำไม ค่าอะไรมาใส่ไหม
ถุงนะ
ถุงนี้ใส่แก้วอยู่
เฮ้ยมัดอะไรด้วย
ลวดเอาอีกแก้วมาไว้นี่ อีกแก้วข้างในยังไม่ไหม้เลยเอามาไว้นี่พี่ ย้อน
อุ้ยเหี้ยใหญ่แก้วข้างในมันไม่ไหม้เลย
ทำไมข้างในไม่ไหม้วะ
เขาอัดดีไงน้อง ประมาณ5-6 ทุ่ง อย่างแน่นน่ะ มึงดูอะ
ข้างในไม่เป็นไรนะ
แต่ตัวเนี้ยไม่ขาดให้กูเลย โอ้โห รูเลย โอ้ยยังหน้าโคตรแน่นนะ
ใช้เครื่องอัดเนี่ยมันเนี่ย
ไม่รู้อะ โอ้
โคตรเท่
ไอ้บ้า
ดูเห็นแล้วงงมัน ดูครับ สูตรทอยน นี่น่าจะเป็นแป๊บขวางนะครับ ต้นได้ปลายเดิน เดี๋ยวผมเปิดแฟลชก่อน นี่ไหนแล้วแฟลชกลัว นี่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ นี่เห็นยัง
แต่งไหนดีไป
เดี๋ยวไปดูข้างใน เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่ มันจะตรงมาจากข้างในครับ แล้วก็จะมางอช่วงบน แล้วก็ออก ครับ ประมาณนี้ มาฟังเสียงกันนะครับ
โอ้โห คอนโลก